นายณรงค์จีนอ่ำรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยรักษาการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเลยในฐานะผู้บัญชาการศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดเลยและคณะกรรมการศูนย์ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายประกอบด้วยกองร้อยอสจังหวัดเลยตำรวจทหารเทศบาลเมืองเลยป่าไม้เลยและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคการประปาส่วนภูมิภาคชลประทานจังหวัดเลยกู้ภัยร่วมใจกู้ภัยเลยบูรณาการกันทุกฝ่ายในการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในเขตเทศบาลเมืองเลยและข้างเคียงสำหรับอำเภอได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่เต็มความสามารถในชุมชนต่างๆที่น้ำจากอำเภอภูหลวงวังสะพุงไหลลงแม่น้ำเลยจนล้นตลิ่งเอ่อท่วมห้างร้านจำนวนมากบ้านเรือนราษฎรนับร้อยหลังคาเรือนต้องอพยพสิ่งของกันด่วนขณะที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบสาม ตำบลท่าสวรรค์อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยจัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วเข้าช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรและพื้นที่การเกษตรเป็นบริเวณกว้างเนื่องจากเกิดฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดเลยตลอดทั้งคืนซึ่งหน่วยได้เข้าช่วยเหลือราษฎรโดยการขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ราษฎรที่ประสบปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ตำบลนาด้วงอำเภอนาด้วงจังหวัดเลย